นี้ผมก็อยู่กับพี่อะไรเอ่ย
ลุงเจี๊ยบครับสวัสดีครับ
ลุงเจี๊ยบนะลุงเจี๊ยบนะครับที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรลุงเจี๊ยบ
ชุมชนบ้านทางสาย
บ้านทางสายนะเป็นรูปแบบของโฮมสเตย์นะลุงเจี๊ยบเนาะ
ใช่ครับ อ่าครับครับ
ที่พักอะไรยังไงครับลุงเจี๊ยบ
ที่พักเรามีเป็นบ้านไม้ไผ่ซึ่งเป็นที่เดียวในจังหวัดประจวบที่นี่ครับแล้วก็มีลานกลางเต็นท์นะลานกลางเต็นท์หน้า
มีที่ให้กางเต็นท์ด้วยเดี๋ยวผมนำภาพลงให้ชมด้วยเนาะ
ครับผม อ่าฮะ
ค่าบริการยังไงครับ
ค่าบริการเราเริ่มต้นตั้งแต่บ้านเป็นหลังหลังละ700 ถ้าเป็นแพ็กเกจมีรวมกินรวมเที่ยวก็เริ่มที่คนละ700มีที่พักอาหารเช้าบุฟเฟ่ทะเลเผามื้อเย็นคนละ1,900ก็คนละ1,099
ครับ ครับ
บาทอันนี้จะรวม
1,099 บาทเนาะ
ที่พักอาหารเช้าบุฟเฟ่ทะเลมื้อเย็นแล้วก็จะมีดำน้ำเครื่องดื่มบนเรือผลไม้แล้วก็ฟรีถ่ายรูปใต้น้ำให้ด้วยนะครับ
นี่นะคุณนะใครที่รับชมอยู่นะมาเที่ยวกันเนาะชุมชนนี้อยู่กันอย่างครอบครัวเลยนะเป็นชาวบ้านนะดูแลกันนะแล้วบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายไปให้ชมนะสวยอย่างมากนะมาไงเจอลุงเจี๊ยบทักลุงเจี๊ยบได้
ใช่ฮะเป็นชาวบ้านครับ ครับ <laughs> ทักได้ทุกคนที่นี้ในเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่คือผู้ดูแลกันทุกคน
<laughs> นะครับ ครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมนะนำเที่ยวในวันนี้นะครับติดตามรับชมกันครับที่ทางสายตรงนี้ครับที่พักตรงนี้นะมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตักบาตรนะครับพระสงฆ์ ในยามเช้านะครับแล้วก็ ไปเที่ยวดำน้ำกันนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็เป็นชุมชนเล็กๆนะครับไม่ถือว่าเป็นหมู่บ้านหรอกเป็นชุมชนเล็กๆนะครับก็อยู่กันอย่างเรียบง่ายโดยการพึ่งพาอาศัยกันของชาวบ้านนะครับ จัดออกมาเป็นรูปแบบของโฮมสเตย์นะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้มาพักผ่อนนะครับใกล้ชิด ธรรมชาตินะครับอยู่ติดกับทะเลเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะครับไม่ห่างจากตัวเมืองกรุงเทพมากมายนะครับขับรถเดินทางมาก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเรา ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมนำภาพสวยๆนะครับมาให้ชมกัน หลังจากที่ไปดำน้ำกันมาครึ่งวันแล้วนะครับแล้วก็ได้เวลาอันควรที่จะเข้าห้องพักนะครับ ก็ห้องพักที่นี่นะครับ1ท่านนะเป็นแพ็กเกจนะครับ 1,000 กับ 99 บาทนะครับในราคานี้นะครับก็จะรวมถึง อาหารบุฟเฟ่นะครับใน ตอนเย็นนะครับเป็นอาหารบุฟเฟ่ทะเลนะครับที่ รวมอยู่ในแพ็กเกจนี้แล้วก็ตอนเช้านะครับก็ สามารถนะครับ ไปดำน้ำได้นะครับต่อหนึ่งท่านนะครับในแพ็กเกจนี้แล้วรวมถึง การ ซื้อ อาหารเพื่อตักบาตรพระริมชายหาดอันนี้น่าสนใจนะครับ ก็นี่ครับตามนี้นะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็สถานที่ก็ร่มรื่นน่ามาเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวห้องพักให้ชมกัน ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องพักนะครับดูห้องพักดูน่าอยู่ไหมน่านอนไหม ก็นี่ครับเดี๋ยวหลังจากที่เราจองห้องพักเสร็จแล้วก็เป็นแพ็กเกจนะครับก็ตอนเย็น ไปกินบุฟเฟ่ เนาะเป็นบุฟเฟ่ยังไงเอ่ย
เป็นบุฟเฟ่ทะเลเผาค่ะ
นี่ผม คนขับส่วนตัวผมน่ารักนะชื่ออะไรครับ
ชื่อปิมค่ะ
ชื่อปิมเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่งพอเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว เนาะ ได้เขาเรียกว่ามีนักเที่ยวเข้ามาในที่นี้เนาะเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความสนุกกับงานตรงนี้ได้ยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ หนูชอบทำบริการอยู่แล้วก็เลยสนุกมาก
เนาะ
ใช่
ส่วนมากเนี่ยนะถ้าไม่มีโควิดอ่ะนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนเยอะ คนไทยหรือต่างชาติหรือยังไง
ไทยไทยค่ะ
คนไทยเยอะเนาะแสดงว่าที่เนี่ยต่างชาติจะไม่ค่อยเข้าจะไม่ค่อยรู้จัก
ใช่แล้ว
เนาะ วันไหนลูกค้าเยอะครับคนมาเที่ยว
ก็ช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด
เสาร์อาทิตย์ นี่นะถ้าใครนะครับที่มาท่องเที่ยวนะต้องการแบบชิลๆนะบรรยากาศไม่วุ่นวายวันธรรมดาแต่ถ้าต้องการแบบสนุกครึกครื้นก็คือเสาร์อาทิตย์เนาะแนะนำมานะครับเดี๋ยวน้องเขาอยู่ที่นี่ประจำ
ใช่ค่ะ
นะเจอน้องก็ทักทายน้องก็ได้นะครับ ก็มาถึงที่ร้านนะครับบุฟเฟ่แล้วนะ ปียานะครับ หมูกระทะ นะครับบุฟเฟ่ทะเลเผาก็อยู่หนึ่งในแพ็กเกจของที่เราซื้อไว้นะครับตอนช่วงเย็นนะครับก็ทาง ชาวบ้านนะครับ ก็จะมีการขับรถนะครับมาส่งนักท่องเที่ยวนะครับที่ร้านบุฟเฟ่ ร้านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไงนะครับ สุดๆ นี่ ไก่ปิ้ง หอยหลอด ดู มาทะเลนะครับ ก็ต้องทานอาหารทะเลนะ ร้านนะบุฟเฟ่นะร้านนี้สุดยอดมาก หอยแมงภู่อบชีส นะ กลิ่นชีสเนี่ยหอมขึ้นมาเลย เนาะ นี่หอยเชลล์หอยเชลล์ หอยเชลล์ เป็นตัว ยอด กุ้ง แกะไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะเนื้อเยอะอยู่แล้ว นะดู น่ากินมาก ไข่เพียบเลยอ่ะ เนี่ย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านนะดูนะ ขอขอบคุณนะครับร้านหมูกระทะปรียาหมูกระทะนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นสาขานี้ที่เปิดทำการแล้วมีลูกค้ามาอุดหนุนอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับ อาหารอร่อยนะครับทุกชนิดเลยนะครับมีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นอาหารทางซีฟู้ดนะครับหรือว่าเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ทุกๆอย่างเลยอยากเชิญชวนทุกท่านมาลองชิมดูครับ อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ